สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัวซึ่งตรงกับวันที่ 15 กันยายน 2568 ความว่า พณท่านนายโฮเซดานิเอล ออเตกา ซาอาเบดราประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัวกรุงมานากัว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัวข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวนิการากัว เป็นที่น่ายินดียิ่งที่ได้เห็นว่าความสัมพันธ์อันดีและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐนิการากัวโดยเฉพาะในด้านการค้าได้เจริญงอกงามและกระชับแน่นแฟ้นอย่างเห็นได้ชัด ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าในวาระเฉลิมฉลองครบ 50 ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันในปีนี้ประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นเพื่อสร้างเสริมสัมพันธไมตรีและความร่วมมือให้เข้มแข็งเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย วันนี้เวลา 8:44 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารสิรินธารานุสรณ์ 60 พรรษาทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 59 มีระเบียบวาระอาทิร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2570 เฉพาะรายการบุคลากรภาครัฐ งบประมาณประจำปีพ.ศ.
2569 สรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดีเมื่อครบ 3 ปีของการดำรงตำแหน่ง สรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของคณบดีสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์เมื่อครบ 3 ปี 6 เดือนของการดำรงตำแหน่ง การสำเร็จการศึกษาของผู้เข้าศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ร่างแผนปฏิบัติการของสถาบันประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 การแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาศึกษาปรับปรุงข้อบังคับว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาอธิการบดีของสถาบัน สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยตั้งขึ้นปี 2457 โดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกในไทยที่เปิดสอนหลักสูตรวิชาการพยาบาล เดิมชื่อโรงเรียนนางพยาบาลสภากาชาดสยาม ต่อมาพัฒนาและเปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย กระทั่งปี 2559 ได้ยกฐานะเป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านการพยาบาล ปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ เวลา 15:16 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ประจำปีการศึกษา 2567 ในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะศิลปศาสตร์สถาบันอิสลามและอาหรับศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาสและหลักสูตรประกาศนียบัตรสาขาวิชาชีพครูเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรรวม 645 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าขอเชิญพระบรมราโชวาทที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานไว้นานมาแล้วเพื่อเป็นข้อคิดและแนวทางปฏิบัติแก่บัณฑิตว่า ลักษณะของการศึกษาหรือเรียนรู้นั้นมีอยู่3ลักษณะได้แก่เรียนรู้ตามความรู้ความคิดของผู้อื่นอย่างหนึ่งเรียนรู้ด้วยการขบคิดพิจารณาของตนเองให้เห็นเหตุผลอย่างหนึ่งกับเรียนรู้จากการปฏิบัติฝึกฝนจนประจักษ์ผลและเกิดความคล่องแคล่วชำนาญอีกอย่างหนึ่ง การเรียนรู้ทั้ง3ลักษณะนี้จำเป็นจะต้องกระทำไปด้วยกันให้สอดคล้องและอุดหนุนส่งเสริมกันจึงจะช่วยให้เกิดความรู้จริงรวมทั้งความสามารถที่จะนำมาใช้ทำการต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพได้ กล่าวคือการเรียนความรู้ทุกอย่างนั้นจะต้องเรียนตามความรู้ของผู้อื่นก่อนเป็นเบื้องต้น เมื่อรู้แล้วจึงนำมาพิจารณาด้วยเหตุผลให้เห็นแจ่มชัดละเอียดลงไปอีกชั้นหนึ่งให้ถึงเนื้อหาสาระอันจะอ้างอิงอาศัยเป็นหลักฐานได้มิให้เป็นการเรียนรู้อย่างเลื่อนลอย แต่แม้ถึงขั้นที่2นี้แล้วก็ยังถือว่าจะนำมาใช้การให้ได้ผลแน่นอนจริงๆไม่ได้ยังจำเป็นต้องนำความรู้นั้นมาฝึกฝนปฏิบัติอีกให้เกิดผลประจักษ์แจ้งและเกิดความคล่องแคล่วชำนิชำนาญขึ้นพร้อมกันไปด้วยจึงจะนำไปใช้ปฏิบัติงานให้สำเร็จผลได้ไม่ขัดข้อง จึงขอให้บัณฑิตน้อมนำพระบรมราโชวาททั้งนี้ไปพิจารณาทำความเข้าใจเรื่องการศึกษาเรียนรู้แล้วตั้งใจพยายามเรียนรู้ให้ได้ครบถ้วนทั้ง3ลักษณะไปด้วยกันจะได้บังเกิดเป็นความรู้ความสามารถที่แท้จริงอันจะช่วยให้แต่ละคนประสบความสำเร็จในการประกอบกิจการงานและการดำเนินชีวิตได้อย่างยั่งยืน จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสมาคมมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ประธานที่ปรึกษามหาวิทยาลัยอธิการบดีและผู้แทนคณาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกและพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระโอวาทแก่นักศึกษาใหม่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประจำปีการศึกษา 2568 วันนี้เวลา 14:56 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปในการพระราชทานพระโอวาทแก่นักศึกษาใหม่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประจำปีการศึกษา 2568 ณ อาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำผู้แทนนักศึกษาใหม่ 12 หลักสูตรประกอบด้วยคณะพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีคณะแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพและคณะวิทยาศาสตร์เฝ้าถวายดอกไม้ธูปเทียนแพเพื่อสำนึกในพระกรุณาธิคุณ พร้อมกันนี้นักศึกษาใหม่จำนวน 478 คน เฝ้าถวายคำสัตย์ปฏิญาณตนในโอกาสเข้ารับการศึกษาประจำปีการศึกษา 2568 ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันการศึกษาและการวิจัยชั้นสูงที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ส่งตั้งขึ้นเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการส่งเสริมสุขภาพที่ได้มาตรฐานแก่ประชาชนอย่างทั่วถึง ปัจจุบันขยายความก้าวหน้าทั้งในด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุขอย่างครอบคลุมเพื่อมุ่งผลิตบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ในหลักสูตรพื้นฐานและหลักสูตรที่มีความสำคัญต่อการต้องการของประเทศโดยเฉพาะสาขาวิชาที่ยังขาดแคลนและมีความจำเป็น มีระบบการคัดเลือกและดูแลนักศึกษาที่ได้มาตรฐานสอดคล้องกับที่กำหนดไว้ในทุกหลักสูตรทั้งในด้านวิชาการและวิชาชีพตลอดจนมุ่งเน้นความเป็นไทยศิลปวัฒนธรรมเทิดทูนสถาบันหลักของแผ่นดินผสมผสานในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักศึกษามีความพร้อมทางปัญญาสุขภาพกายและจิตใจ มีความมุ่งมั่นที่จะศึกษาเล่าเรียนรวมทั้งดำเนินการช่วยเหลือนักศึกษาที่มีความจำเป็นและขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อให้นักศึกษาทุกคนสามารถสำเร็จการศึกษาได้ตามระยะเวลาที่กำหนดและมีประสิทธิภาพ ในการนี้พระราชทานพระโอวาทแก่นักศึกษาใหม่เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติตนในการศึกษาเล่าเรียนให้เกิดผลลัพธ์ในทุกมิติเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและสนับสนุนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนสอดคล้องกับเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ของการให้ความรู้ตาม ต้อนรับนักศึกษาใหม่ ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทุกคนด้วยความยินดียิ่ง การศึกษาในระดับอุดมศึกษานั้น เป็นการศึกษา เพื่อพัฒนา กำลังคนขั้นสูง ให้มีความรู้ความสามารถ เฉพาะทาง การศึกษาหาความรู้ มีความสำคัญคือ ต้องศึกษาให้เกิด ความฉลาดรู้ และควรจะ ฉลาด ศึกษาให้ตลอดครบถ้วนทุกแง่ทุกมุม เรียนรู้การ ปฏิบัติ ไปพร้อมกัน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เล็งเห็นความสำคัญ ของการให้ความรู้ ความเสริมทักษะ การวิจัย และปลูกฝังให้มีจิตสาธารณะ เพื่อสร้างบุคลากรในการพัฒนาประเทศ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างประโยชน์สุขให้มวลมนุษยชาติ ตามพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จ พระบรม ชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าก่อตั้งสถาบันการศึกษาแห่งนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร เรื่องของการศึกษาที่พระราชทานไว้ว่า ลักษณะของการศึกษาหรือการเรียนรู้นั้น มีอยู่3ลักษณะ ได้แก่ เรียนรู้ ตามความรู้ความคิดของผู้อื่นอย่างหนึ่ง เรียนรู้ด้วยการขบคิดพิจารณาของตนเองให้เห็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่ง กับเรียนรู้จากการปฏิบัติฝึกฝนจนประจักษ์ผลและเกิดความคล่องแคล่วชำนาญอีกอย่างหนึ่ง การเรียนรู้ทั้งสามลักษณะนี้จำเป็นจะต้องกระทำไปด้วยให้สอดคล้องและอุดหนุนส่งเสริมกัน จึงจะช่วยให้เกิดความรู้จริง พร้อมทั้งความสามารถที่จะนำมาใช้